สวัสดีครับ boy bk นะครับ วันนี้มากับก๊อก ยี่สิบหก ตัวนี้สามารถ auto ได้ด้วยนะครับ มีโหมด Semi Auto Maintenance ทั้งระบบนะครับ อาการที่คุยกับ เอ่อ น้องเขาครั้งแรก คือยิงได้นัดเดียว แล้วแก๊สฟู่เลย ยิงปุ้งแล้ว อย่างเงี้ย ยิงได้นัดเดียวแล้วแก๊สฟู่ ฟังทางโทรศัพท์เนี่ย ผมวิเคราะห์ไม่ถูก ก็ขอเข้ามาถ้าอยากให้ทำก็ส่งมานะครับ ถ้าทำไม่ได้ผมก็ส่งคืน ขอค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะครับ แค่นั้นเอง อาจบางทีอาจจะมีค่า ค่า test ค่าใช้แก๊ส test อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่เกินร้อย ก็ไม่เกินสองร้อยบาทนะครับ ประมาณนั้น ส่วนตัวเนี้ย หลังจาก test แล้ว ก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างอย่างที่น้องเขาบอกก็คือสับปุ๊บบางทีก็ดีแฮะ ปกติดี ยุงกัด เอ่อ บางทีก็ไม่ปกติ แล้วก็มาตรฐานของเราก็คือ ล้างคราบน้ำมัน เราก็ล้างคราบน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าจากที่เทสแล้วมันเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แต่สุดท้ายมันเป็นนะ เออ ในระหว่างนั้นเราก็เช็ค hop ด้วย เรา test นี่เรายิงไกล ยิง สามสิบ เมตร นี้ที่ ยี่สิบ เมตรเนี่ย ก็ spin ปรับ hop ยังไงก็ spin ไม่ขึ้น ก็จากน้ำมันนั่นแหละ เลอะน้ำมัน เอาน้ำมันฉีด เข้าไปในลำกล้องนะครับ ในเรือน hop ห้ามมีน้ำมัน ผมก็ไปล้างแฟบ ก็ประกอบใหม่เหมือนเดิม แล้วก็มาตั้งยุงเยอะครับ แล้วก็มาตั้งยิง แต่ก่อนที่เราเราล้าง hop เราเซตลูกสูบด้วย เซตลูกสูบไม่ให้มันกินแก๊ส ไม่ให้มันถอยมาเกิน stroke ของกระบอกสูบ พอถอยมาเกินเกิน stroke ของกระบอกสูบเนี่ย มันก็เกิดช่องไฟ พอเกิดช่องไฟปุ๊บ มันก็รั่วออกมานะครับ ก็เปลืองแก๊สนะครับ แล้วไม่กระชับด้วย ทีนี้ก็ full maintenance นะครับ สุดท้ายอาการนั้นก็ยังเป็น ทำทุกอย่างก็เลยต้องถอดเรือน เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ชุดลั่นไก โห ทำไม มึนมึน ก็ต้องถอดเรือนชุดลั่นไกเนี้ยออกมาดูนะครับ ก็บิงโกครับ ก็เจอเจ้า เข็มตี วาล์วนกสับเนี่ย เข็มตีวาล์วเนี่ย ที่ hammer จะฟาดแล้วมาตี ตัวนี้ มันจะต้องเป็นวงรี ข้างบนก็เป็นสะพานนะ ไม่ไม่ไม่เปิด ตอนไอ้นี่มันเปิดเห็นไหม คือมันหักนั่นเอง สาเหตุไม่รู้ เจออย่างนี้บ่อยครับ แต่ เจออย่างนี้เรื่อยๆดีกว่า ไม่บ่อย แต่เจอ เคยเจออยู่ ก็เปลี่ยนไปครับ ผมก็เปลี่ยนไป ทีนี้ ทีแรกก็มีวาล์วเนี่ย มันล้นๆนะ ตัววาล์วนกสับเองมันล้นๆ ผมก็ เอามา maintenance ให้ โอ้ยุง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 ตัวใหญ่มากที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะ test ให้ดู ก็ตอนนี้ก็ยิงได้ปกตินะครับ ทั้ง semi และ auto อุ้ย ประมาณยี่สิบนัด สุดละแม็กนี้ โอ้ มีลูกค้างอยู่นะ ขึ้นลำได้เลย semi วัดโคโน่สักสามนัดนะ สองเจ็ดหก สองแปดหนึ่ง สองแปดศูนย์ สองเจ็ดแปด ได้ความแรงที่ดีนะครับ สองเจ็ดแปด ผมปรับเป็นออโต้นะ เอ๊ยิง semi หนุ่มๆก่อนดีกว่า ผมจะยิง ผมห้อยกระป๋องไว้ที่ระยะ สิบห้า เมตร semi นะ เฮ้ย auto นะ ลูกหมดแล้ว ยิงพลาดไป แต่ลูกหมดสไลด์ค้างนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดเกลี้ยงเลย สไลด์ค้าง สนุกนะ แล้วทีนี้ถ้าอยากยิงต่อทำไง ใส่ลูก ตอนนี้แม็กเย็นแล้วนะ แม็กเย็นแล้วทำกลับให้เป็นอุณหภูมิห้อง ไม่ทันละ ออโต้นะ สไลด์ค้าง เพราะลูกหมด โอเค สมบูรณ์ครับ กลับบ้านได้ กลับฉะเชิงเทราได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เข็มตีวาล์วขอบคุณที่รับชมรับฟัง boy bk ศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่สองห้าหก แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ